สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
อย่ามาเล่นกับแดดเมืองไทย อุทาหรณ์ร้อนจนไฟไหม้ที่นอน หวิดวอดทั้งบ้าน กลายเป็นอุทาหรณ์ในฤดูร้อนจัดแบบนี้ แค่ตากที่นอนไว้ราวบ้าน แต่อาจจะเจอไฟไหม้โดยไม่รู้ตัว เพราะล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่า ร้อนจนไหม้สะท้อนกับเก้าอี้ เดินไปดูไฟไหม้เฉย โดยในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของบ้านเห็นที่นอนกำลังไฟลุกไหม้ หลังจากนำมาตากแดดไว้ มีการคาดการณ์สาเหตุมาจากความร้อนของแสงแดด กระทบกับเก้าอี้สแตนเลสที่วางอยู่ใกล้กัน แล้วสะท้อนเข้ามาตรงที่นอนจนเกิดไฟไหม้ตามคลิป แต่โชคดีที่มีคนอยู่บ้านจึงเอาน้ำมาดับได้ทัน ไม่อย่างนั้นไฟอาจลามทั้งบ้านได้ งานนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังโดยเฉพาะวัสดุอุปกรณ์ที่สะท้อนแสง ควรเก็บไว้ให้พ้นแสงแดด เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นอย่างเหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นได้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
ขอบคุณครับ